สวัสดีค่ะครูพินนะคะ ยุพินแสสน้อยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าครูพินเนี่ยเคยเป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ ที่ตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ เพราะว่านะเปลี่ยนชีวิตจากการที่ได้เข้าไปเรียนคอร์สนะคะปิดการขายขั้นเทพของครูสิตาแล้วตื่นรู้มากๆเลยค่ะครูสิตามีคำหนึ่งที่บอกมาค่ะว่าเราจะเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เราทำงานด้วยอะค่ะ เราก็เลยมองดูค่ะว่าเอ๊ะ รุ่นพี่ที่เราทำงานด้วยอะเขามีชีวิตแบบไหน วันนี้เราอยากมีชีวิตแบบครูสิตา เรามองครูสิตาเป็นรุ่นพี่ค่ะนะคะที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ 7 เดือนรับกำไร100 ล้านบาท เราจึงตัดสินใจลาออกจากงานและนะคะเข้ามาสู่ธุรกิจบนโลกออนไลน์ และเลือกระบบ TSW ค่ะ เป็นธุรกิจที่เรามั่นใจและเชื่อมั่นในระบบมากๆค่ะว่าจะพลิกชีวิตเรา เชื่อไหมคะว่าครูพินเนี่ยเริ่มต้นจากนะคะคนที่มีทุนน้อยเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนเล็กมากๆเลย ลงทุนครั้งแรก 3,500 บาทค่ะ มีสินค้าแค่ 2 ตัวค่ะที่ได้มาคือว่านทิพย์1ขวดกับพฤกษาทิพย์1ขวดค่ะ หลังจากวันนั้นมาค่ะระยะเวลาผ่านไปประมาณปีหนึ่งค่ะนะคะครูพินค่ะมีสินค้าในสต็อกมากกว่าแค่ว่านทิพย์กับพฤกษาทิพย์ค่ะสินค้าในสต็อกก็ประมาณเกือบแสนนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นกำไรทั้งนั้นเลยค่ะที่เราได้มาจากการเรียนรู้กับครูสิตาเรียนรู้จากคอร์สในระบบ TSW ค่ะในสต็อกมันคือกำไรทั้งนั้น และต้องบอกเลยนะคะในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาครูพินได้ผลลัพธ์จากการเข้ามาร่วมงานกับระบบ TSW อยู่ที่ 500,000 กว่าบาทค่ะนะคะเป็นกำไรนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าระบบ TSW เนี่ยให้มากกว่า แค่การเงินนะคะเพราะว่าที่นี่รู้สึกเลยว่าครูสิตาแล้วก็ระบบเนี่ยมีการสอนเราค่ะในการใช้ชีวิตมากกว่าแค่การเงินค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าครูพินเนี่ยพลิกชีวิตมาจากการที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับระบบ TSW เรียนรู้ลงมือทำแบบไม่มีข้ออ้างค่ะนะคะไม่ใช่คนที่เริ่มต้นจากคนทุนเยอะค่ะแต่มาจากคนที่คนทุนน้อยค่ะและเรียนรู้นะคะลงมือทำเชื่อในคนสำเร็จสอนนะคะจึงมีครูพินในวันนี้ค่ะกราบขอบคุณระบบ TSW ขอบคุณครูสิตาขอบคุณนะคะที่ทำระบบดีๆมาเพื่อพวกเราทุกคนค่ะ